สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับ พระหลวงพ่อเงิน ออกปี 55 ให้ชมนะครับ พระรุ่นนี้มีสองเนื้อ เนื้ออัปปาก้ากับเนื้อทองเหลืองครับ รุ่นนี้สร้างปี 55 ก็ประมาณ 6 หรือ 7 ปีก่อนเนาะ ผมจะให้ดูเปรียบเทียบครับ วิธีพระรูปปั๊มเหมือนให้ดูข้างตัด ง่ายๆ ต้องเหมือนกัน สองครั้งนี้ก่อนก็ได้ ดูฝั่งนี้นะครับ ดูความหยาบเหมือน ไม่ต่างกันนะครับ บอกแล้วพระแท้ดูง่าย ดู พระรุ่นนี้พระพิมพ์ทรงลึก ลึกไม่ ลึกคมชัด ปากกาเหมือนกันทุกอย่างมาครบเส้นสาย พระองค์นี้ปัจจุบันเล่นหากันอยู่หลักร้อย แต่ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำเป็นพระทางเลือก พระดีวิธีดีสร้างดีครับ รุ่นนี้ปี 5 เอาแกะแม่พิมพ์จากรุ่นปี 15 ครับ ปี 15 วัดบางคลานนะครับ พิมพ์นับแบงค์ เพราะมือ ในมือมีขีดขีดอยู่ เหมือนพิมพ์นับแบงค์ แต่รายละเอียดอะไรก็จะไม่เหมือนพิมพ์ปี 15 เท่าไหร่ กิ่งดัง กิ่งวิ่ง ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ